1 วัน 1 เหรียญ1 ความมั่งคั่งกับช่อง Rich Moon Coin นะครับ วันนี้เรามาติดตามเหรียญที่ชื่อว่า WIFI ด้วยกันนะครับ ตัวจริงมาแล้วนะครับ เพราะว่าเข้าเนี่ยหลายกระดานแล้วอย่างเช่น วันนี้เข้า Binance ไปแล้วนะครับ แล้วก็เข้า Bybit Coinbase ก็เข้าแล้ว Upbit OKX Bitget MEXC นะครับ กระดานชั้นนำน่าจะหมดแล้วนะ Gate.io KuCoin FTX เนี่ย แล้วก็ Bitrue อย่างเงี้ยนะครับ Binance ตุรกี Kraken BingX Crypto.com นะครับ แล้ว Bitmart LBank LBank นี่เข้าก่อนเลยนะ ที่เป็นฝั่งของ Spot ตอนนี้อยู่อันดับที่ 26 นะ จริงๆนะราคาไม่ควรจะอยู่ตรงนี้แล้วนะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 0.2455 นะครับ อยู่อันดับที่ 26เนี่ยจริงๆ มันต้องไป 20 กว่าดอลแล้วอะนะ เสียดายนะ ตลาดเนี่ยมันยังนิ่งอยู่นะครับ ก็คิดว่าตัวนี้น่าจะเริ่มมีความเคลื่อนไหวช่วงวันศุกร์นะครับ เป็นช่วงของ Non-Farm อาจจะต้องรอเหรียญใหญ่มีแรงซื้อนะวันจันทร์เนื่องจากมันเป็นวัน แรงงานฝั่งของอเมริกา มันก็เลยทำให้เหรียญเนี่ย ทั้งตลาดมันดู drop สักหน่อยนะครับ โดยเฉพาะเหรียญเล็กเนี่ยก็จะเจอการเทขายค่อนข้างเยอะ ตัวนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของ volume ราย24 ชั่วโมง Market Cap อยู่ที่ 6,000 ล้าน ราคาอยู่ที่ 0.255 นะครับ มันไม่ควรจะอยู่ราคานี้ด้วยซ้ำไปนะ มันโคตรเก็งกำไรเลย เรื่องของ volume ราย 24 ชั่วโมงอยู่ที่ 2,000 ล้านนะครับ ใช้ตัวย่อว่า WLFI นะครับหรือ World Liberty Finance นั่นเองนะครับ อุปทาน Total Supply คือ 100 ล้าน อุปทานที่ปล่อยมาคือ 24.669 ล้าน ถ้าเกิดจะให้พูดเนี่ยเหมือนตัวทรัมป์แน่ คือวิ่งเหมือนทรัมป์นะครับที่วิ่งไปถึง 79 ดอลแล้วพอปลดออกมา 100 ดอลเนี่ยโอ้จะวิ่งไปเท่าไหร่นะ จริงๆตัวนี้น่าจะเกิน 79 ดอลด้วยซ้ำไป ผมคาดการณ์นะ ถ้ามันปล่อยให้วิ่งจริงๆนะ น่าจะขึ้นไป 100-200 ดอลเลย นะ เพราะมันปล่อยอุปทานมาน้อยมากๆเลย นะครับ มันไม่ควรจะอยู่ราคานี้ด้วยซ้ำไป ตัวเต็มนะครับคือ World Liberty Finance นะครับ แล้วตัวย่อคือ WIFI WLFI นะครับ ตัวนี้นะครับก็มีหลาย chain แต่ว่าจดลิขสิทธิ์ใน Arbitrum แต่ก็จะมี chain Sol Ethereum ในอนาคตก็จะจดใน BNB หรืออะไรเพิ่มนะครับ แต่ก็จะมี Sol กับ Ethereum แต่ว่าโปรเจกต์เนี่ยหลักๆเนี่ยจดใน Arbitrum นะครับ ก็สามารถที่จะ swap ได้ในตรงเลยใน Binance Wallet Phantom Backpack SoftFi ได้หลายตัวเลยนะครับ โปรเจกต์ตัวนี้นะครับ เหรียญหลักๆ เป็นเหรียญมีโปรเจกต์นะ เราก็อยู่ใน หมวดของ AVA ด้วยนะ หรือ AVA ที่เราเรียกกันนะ เป็น Solana Ecosystem WiFi Ecosystem อีกหน่อยเนี่ย น่าจะมี chain ของตัวเอง เป็น DeFi นะครับ เรื่องของการกู้ยืม เราก็อยู่ใน Binance Ecosystem ด้วยนะ อีกหน่อยก็จะมี chain ของ BSC แน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็มี stablecoin ของตัวเองคือ USD 1 แล้วก็อันนี้คือ Made in อเมริกาแน่นอนนะครับ คือถ้าเกิดมันปล่อยจังหวะมันปล่อยไปจริงๆเนี่ยมันไปแน่นะ ก็น่าจะอยู่ที่100กว่าดอลนะครับ คือ 79 ดอลเนี่ย ถ้าเกิดเทียบกับตอนทำเนี่ยคือยังน้อยไปนะ ตัวนี้คือ เจ๋งจริงๆนะครับ แล้วก็หลักๆเนี่ยในระยะแรกในเฟสแรกเนี่ยของเหรียญนี้ก็คือเหรียญที่ใช้สำหรับในการกู้ยืม เขาก็จะมีการแพ็คไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกับทรัมป์มีเดียหรือเปล่านะ ที่มีการตุนทั้ง Bitcoin Ethereum แล้วก็ Altcoin ต่างๆ หลักๆอะโปรเจกต์มาประมาณนี้นะครับ holder อยู่ที่ 17,000นะครับ890 Current Supply อยู่ที่ 337 ล้าน Market Cap อยู่ที่ 84 ล้านนะ ฝั่งแรงซื้อของ SOL Transaction อยู่ที่ 100,947 ก็ถือว่าตัวนี้ถ้าเปรียบเนี่ยวัดมวยต่อมวยเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะ มีคนทำธุรกรรมหลักแสนนะครับ ก็คือราคาเนี่ยมันมีความผันผวนมีช่องว่างสูงแน่นอน ตัวนี้มี BSC Scan ด้วยนะ แต่ผมไม่ได้ดูเรื่องของ holder ให้นะครับ ผมคิดว่า holder เนี่ยน่าจะไปอยู่ฝั่ง Ethereum มากกว่านะ holder ประมาณ 61,457 holders นะครับ แล้วก็ total transfer ก็ประมาณ 200,000โอ้โหก็เท่าหนึ่งนะ ก็ถือว่าใช้ได้เลย คือทำตั้งแต่ปี 2024 เดือนกรกฎาคมนะ แต่เหรียญน่ะเริ่มมีการซื้อเหรียญมี pre-sale เนี่ยน่าจะช่วงเดือนกันยายนนะครับ คนที่ถือเนี่ยต้องใช้เวลาอย่างน้อย 1 ปีนะครับ ถึงจะขายได้ ตอนนี้ก็เริ่มขายได้แล้วนะครับ ราคาถึงได้ลง ล่าสุดเนี่ยเขาจะมีเรื่องของ unlock เหรียญด้วยนะ เขาก็บอกว่าปล่อยมาแค่ 24 ล้านเอง ถ้าเกิดมันปล่อยราคาไปมันก็สุดเลยอะนะ ผู้ติดตามประมาณ 748,800 ในเว็บไซต์เนี่ยก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะ หลักๆก็คือให้ซื้อเหรียญแหละ แล้วก็บอกว่าตัวนี้อยู่ใน chain ของ Ethereum Binance Solana อะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็บอกเม็ดเงินด้วยนะครับ บอกกระเป๋าด้วยนะ หลักๆตัวนี้นะครับก็ building เนี่ยใน industry leader เนี่ย อย่างเช่น BitGo Chainlink Bitget Bybit นะ Binance อะไรพวกนี้นะครับ แล้วเหรียญพวกนี้เป็นโปรเจกต์ AVA นะจริงๆด้วยนะครับ อีกหน่อยก็จะมีการพ่วงเข้าไปในตัวของโปรเจกต์นี้เอาเนี่ยมันก็จะเป็นเหรียญของตระกูลทำนั่นแหละนะครับ ก็น่าจะกาวกันพอสมควรเลยโอเค ถ้าเกิดผมจะให้คะแนนเนี่ยนะครับ ผมก็น่าจะให้อยู่ประมาณ 10 เลยแล้วกันนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะกาวได้เหมือนกับตัวของมีมของทรัมป์หรือเปล่านะครับ ก็ต้องติดตามกันแหละนะว่ามาเป็นยังไง แต่ให้ 10 นะ ถือยาวได้ถือสั้นได้นะครับ แต่อาจจะสู้ XRP ไม่ได้อะนะ คือมันเป็นเหรียญคล้ายๆกับ Worldcoin อะนะครับ เป็นเหรียญเฟกที่อยู่ใต้ของ Ethereum อันนี้อยู่ใต้ Arbitrum อีกทีนะ ข้อมูลเนี่ยน่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เราก็มีกลุ่มนั่นก็คือ Amazing Rich New Moon Coin นะครับ แล้วก็กลุ่ม Project a w a นะ แล้วผมก็ฝากสำหรับกระดาน MEXC ด้วย Liberty Finance นะ ก็เข้าไปเก็บได้ใน MEXC นะครับ เพราะค่าธรรมเนียมค่าแก๊สถูก เทรดทั้งฟิวเจอร์ เทรดทั้ง spot ก็สบาย ท่านใดที่อยากจะสะสมเหรียญต้นน้ำนะครับ แล้วก็อันนี้ติดอยู่ใน 10 อันดับแรกของ Coin Market Cap นะครับ แล้วก็มีเหรียญต้นน้ำเนี่ยค่อนข้างครบค่อนข้างเยอะ ถ้าสนใจก็สามารถที่จะเข้าไปเก็บได้นะครับ ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยสำหรับเหรียญนี้ครับ ก็ข้อมูลมีอยู่ประมาณนี้นะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนด้วยกับช่อง Rich Moon Coin สวัสดีครับ